ในฤดูหนาวอากาศค่อนข้างเย็นสบาย ส่วนฤดูฝนโดยปกติจะมีฝนตกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของสิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นพื้นที่ลาดเนินเขาโอบด้วยภูเขาเล็กๆ พื้นที่มีความลาดเทปานกลาง จึงทำให้ทุกท่านได้สัมผัสทัศนียภาพอันสวยงามรอบๆกิจการต่างๆในพื้นที่แห่งนี้เปิดดำเนินการเมื่อวันที่
อาทิชา
สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยการริเริ่มของคุณปิยะ ภิรมย์ภักดี ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้พื้นที่ในการเกษตรกรรมหลากหลายชนิด เช่น ชาอู่หลงสายพันธุ์กิมซวน หรือคนไทยรู้จักในชื่อชาอู่หลงเบอร์ สิบสอง เป็นชาสายพันธุ์ไต้หวันปลูกในพื้นที่กว่า หกร้อยไร่ เมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่น และผักสวนนานาชนิด ความอุดมสมบูรณ์
ป้าเดินจับมือแม่เลย
อ่ะเดี๋ยวรถมาเราก็
เดี๋ยวทุกสิบห้านาทีเราก็เดินเล่นของเราก่อน
นี่มีสิงโตยักษ์ด้วย
แล้วเขาก็มาแล้วเขาเขาก็
เออ
เราไปถ่ายกับสิงโตยักษ์ก่อนไหม
มารับใหม่เหรอ
เออเราไปถ่ายก่อนปะ
แต่ตอนที่ไม่มีคนเนี่ย
ไปแล้วปะ
ถ้ามีคนถ่ายเราก็ถ่ายไม่ได้
ใส่หมวกด้วยชา นี่ไงเขามีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายนี่ไง
หรือหนูจะไปยืนตรงปากปากสิงโตไหม
แม่แล้วฟาร์มสิงโตทำมาจากอะไรอ่ะ
ฟางข้าว
นู่น
เอาเลย TK ทีชา
พี่เคไทย
นะลูกชา ทางนี้
เดี๋ยวค่อยมีส่วนร่วมนะเดี๋ยวหาที่ทำไม่เจอนะ
อาหารปลายี่สิบไม้
ไม่เย็นดีตรงนี้ ดูเฉยๆก็ได้มั้งลูกไม่ต้องไม่ต้องลงปากนะ
นั่นน่ะไม่เคยดู
อู้ยปลาเยอะเลย
เออ เพราะเขาก็ เพราะ เพราะ
อ่า
เออไปไกลๆเลยค่ะ
แม่เอาอาหารปลาไหม
อ่า โว้ เอาไปไกล
โยนไกลๆโยน เอาน้องโยน โอ้โหเอาไปไกลๆลูก เออเห็นไหม เดี๋ยวค่อยไปล้างเดี๋ยวค่อยไปล้างเออพี่โยนไปไกลเห็นไหม
ถ้าหนูมือสั้นน่ะ
แขนสั้น
ถ้าหนูแขนสั้น
น้องก็ไม่ต้อง หนูก็ไม่ต้องจับเยอะเอาโยนแรง เยอะ
หนูแขนสั้น
ได้ก็ถึงก็ไกลอยู่
แม่ค่ะถ้าเขามา แสดงว่าเป็นด่านที่สาม
อืมครั้งที่สองนี่ด่านที่สองลูกสวนดอกไม้
สวนดอกไม้ดูดิสวยเลยอะ
ไปได้อยู่ ไปได้อยู่
มาน้องมา
มาบ้านถ้าทานโขดหินเสร็จแล้วเขาก็เลยกี่นาที
ก็อีกห้านาทีเดี๋ยวเขาก็มารับเรา
เอามารับเราก็ขึ้นเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้หินธรรมชาติเนาะหินเขาสร้างขึ้นนี่
เขาสร้างเองเหรอ
อืมสร้างขึ้น
ต้นไม้ไม่ลอย
อ่าอันนี้สวนชา นี่ต้นชาเห็นไหม ต้นชา
ป้าเดี๋ยวมันจะหล่นป้าหล่นไหมอ่ะ
อะไรลูก
ไม่หล่นหรอก
ไม่หล่นค่ะ
ทำไมไม่หล่นทำไมไม่หล่นอาป้า
ค่ะ ขา
ทำไมไม่มีคนข้างหลังนั่ง
ไม่มี เขาขึ้นคันคันโล่งๆข้างหลังนู่น
ข้างหลังแต่
อาทีเคทีชาจับแขนพี่ไปด้วยลูก เออ น้องพี่จับน้องไว้ด้วย
ขอจับป๊าด้วย ว่าแบบป๊าตกไป
ก็ขอบคุณค่ะลูก
อาป๊าแต่หนูไม่เมารถหรอก ใช่นะ
<laughs>
ง่าย
ง่ายเหรอ
บ้าหน้าอะไรอ่ะแป๊บเดียวอาป๊าอาป๊าแต่หนูไม่เวียนหัวนะง่าย
อืม
แป๊บเดียวอาป๊า
ขา
อาป๊าฟังหนูก่อน ป๊า ไม่อาป๊าไม่เมารถนะ
ค่ะ
ง่ายๆแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ค่ะ
สวนยางพารา
ว้าว ลมเย็นมาก
โอ้ นี่เข้าไปในนี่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 โอ้น่าจะเย็นปะเนี่ย ว้าว ร่มเย็นจังเลย ร่มเย็นไหม
ทำไม
เย็นไหม
ไม่ ไม่ต้นไม้บางไง ป้า
ขา
แม่น้ำยางไหลลงเป็น
อ้าว อาป้าทำเป็นต้นไม้เยอะอะ
อืม มันเป็นสวนลูก
สวนยางพารา
อาป้าไม่คนตามข้างหลัง
อืม
ครับผมจุดข้างหน้านะครับจะเป็นจุดสวนสัตว์ขนาดเล็กนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะมียีราฟม้าลายวัวตูซี่วัวบาหลีแล้วก็ม้าแคระนะครับ
นี่เขาจะพาไปเที่ยวไหนอ่ะ
โอ้โหแพะ
ครับผมจุดซ้ายมือนะครับ จะเป็นจุดรวมสัตว์เล็กนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะมีแพะนะครับ มีกระต่ายมีม้าแคระมีหมูแคระนะครับ
โอ
ฝั่งขวามือก็จะมียีราฟม้าลายนะครับถัดมาอีกนิดนะครับวัวเขายาวๆจะเป็นวัววาตูซี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับรถแป๊บนึงนะครับ
้ยีราฟ โอ้ TK ทีชานี่โอ้โหในตัวอะไรเนี่ย
ฟ้าเขาขับ
ครับผม นี่ม้าแคะ
ให้ ให้หาก่อนได้ไหม ให้หาก่อนได้ไหม
อาหารยีราฟม้าลาย
มีมาลายเยอะด้วย แม่มีเยอะมาก แม่หนูเห็นฟันอ่ะ แม่ดูฟัน มันลาก อันนั้นยีราฟ
งะ
เบลเลย
อ๋อจีราฟมาหาทีชามาทักทายทีชาเหรอ
มันไม่มีเคี้ยวอยู่
อืม
เออแค่นั้นเองน้อง อ่ะเร็วน้องอ่ะ ลองไปยื่นเฉยๆมาแต่ลองมายื่นใกล้ๆสิ
ไม่เอา
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ อ่ะลูก
นั่นๆมันจะมากินแล้วนะตัวไหนก็ได้
ให้ตัว ให้ตัวที่ยังไม่ได้กินน่ะตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยอ่ะตัวนี้ตัวนี้
ป๊าป๊ามันแทง
เออ
มาเสียไปหน่อย
กลัวอะไร
หืม
มันเป็นรู
เดี๋ยวมัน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 โน้มตัวลงมาเดี๋ยวมันโน้มหัวลงมา ใช่เห็นไหมมันกินแล้วนะเห็นไหม
ป้าช่วยดีเคหน่อยดีแล้วดีเคไม่กล้า
เดินนะ
ดีแล้วดีเคไม่กล้า
อ่ะก้อยก้อยก้อย ฟ้าถ่ายอยู่ นั่นแต่มันยื่นลงมาแล้วยื่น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 
ไม่เอากลัว อันนี้คือ
ตุ๊
เฮ้ย
อ่ะลองสิคะ เดินมาเดี๋ยวปั๊บ ยื่นเฉยๆยื่นเฉยๆยื่น
อ่ะมานี่มามาใกล้ๆแม่
ดูดูดูแม่จะทำให้ดูอ่ะ เอาไปหน่อย
เจนิ่มๆเลยทีชา
อืม
โอ้ชน
อ้าวทีเคยื่นได้ไหม ยื่นสูงๆเลยเลยเลย โอ้ยยีราฟมันจะเอาอ่ะเอาทีเคเอาแล้วเออ ไม่ถึง แค่นะ อ่าลองลองสิ
อ่าทีชา
แม่พาพาไปแม่พาไปให้ยีราฟสิ
อ่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม
ไม่มันหมด
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราไปไปไปดูฝั่งนู้นอีก
เดี๋ยวแม่อุ้มมา มามา
เอาให้ยีราฟมาทีเคเอาไม้ไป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 คืนทีเคไม้มันจะเสียบ หน้าเสียบตาคนอื่น เอาเอาไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม <laughs> อ่าเดินไปดูซิตัวนั้นตัวอะไร TK ทีชาดูซิ
ไม่รู้
อย่าเข้าใกล้นะมันมีเขา
มันต้องมี
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนมันทำไม่อยู่
วัว
เหมือนวัว
วัววาดูซี่เนี่ยลูก
แม่แต่ เราป้อนยังไงอ่ะ
วัววาตูซี่
เราป้อนยังไงอ่ะ
ไม่ป้อนมันเขาเอาให้มันเอง โอ้ดูเขามันชนกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ไม่ต้องเข้าใกล้นะอันตรายเขามันแข็งคม แต่เขามันสวยดีนะ
อืมปะเหมือน
พาลูกลงไปดู ดูอย่างอื่นสิ เหม็นเหม็นปะเหม็นเหม็น เหม็นอึมัน โอ้อันนี้อะไรนี่ วัวบาหลี
วัว วัวบาบี
นี่วัวบาหลีนี่
อ่ะป้าเขาให้อะไรเขาให้นมไปดีกว่า
ชิงสิงปามินซูอะไรนะ
เขาให้นมไป
อันนั้นเอาไปอ่า ให้นม แพะ กับหญ้า
อาหารสัตว์ชุดละห้าสิบบาทค่ะ อาหารดูตามรูปที่ติดแก้วเลยนะคะว่าให้ประเภทไหน ส่วนหญ้าค่ะจะเป็นของหนูหรือว่าม้า
อ๋ออ่ะคนละอันอ่ะ
เอออันเดียวปะ
เอาจะเอากี่อัน
ถ้าไม่มีเงินสดแล้วนะ
พี่ TK อย่าดึง
ไม่ในกระเป๋า มีนมด้วย
อ้าวถุงสิบไปไหนเมื่อกี้
แต่ไม่ครับ
เอาหยิบอันหนึ่งลูก
อ่าคนละอันป่ะ
คืออะไรอ่ะ
อืม
หยิบมาคนละอัน
อืม
ค่ะ
นี่เหรอ
อันนี้อ่ะ
อ่า
นี่คืออะไร
ยกยกมาทั้งตะกร้าเลยอันนั้นนม
ทางตะกร้า
ค่ะ หนูดูตามรูปได้เลยค่ะ
อันนี้เลยลูกนี่นี่นี่พี่เคนี่อ่ะนี่
ไปเดินไป
อย่าทำคว่ำนะ
อย่ากินเองล่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้นากินไม่ได้
เออดูดูดู
เอาอะไรให้ก่อน
ไหนเดินดูแก้วสิ
ตา
ไปไหนเริ่มจากตรงไหน
ตายยักษ์
นู่นนู่นในร่มนู่นก่อนไหม
เอามาค่ะ
อันนั้นเป็นอะไร
อาจารย์มานี่
เนี่ยหมาแคะเนี่ย
มาแคะเอาหญ้าให้มาแคะ
ดูมันมีถือ จับดีๆลูกเออระวังหกนะ มันมีรูปสัญลักษณ์อยู่กับแก้วเลย เอาวางอ่ะดูก่อนสิดูที่แก้วสิ
วาง ม้ากินหญ้าอ่ะ
ของหนู ของหนูเป็นลายนี้
แม่นี้เดี๋ยวไปให้แพะ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเป็นของของหมู
ของ
อันนี้แกะ
เออดูสิ
ของหมู
อันนี้อะไร
อันนี้รูปแกะ
อันนี้
อันนี้กับอะไรแพะ
อันนี้ม้าม้าม้าแคะ ดูซิรูปไหนมีม้าม้าแคะ
หนูจับตรงต้น นี่จับอย่างนี้
อันนั้นนก
อ่ะ
อันนั้นอะไรลูก
เนี่ยหนูไม่กล้า
กระต่าย
อ่า
เออม้ากินหญ้าเปล่า เออนี่ไป
ตอนนี้จับเหรอ
อันนี้จับอย่างนี้
เออทีละอันลูก
จับอย่างนี้ ป้อน
แม่จับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่
มันมีขนนะ
อืมอร่อยเลย
เหมือนเคยไปป้อนที่ไหนอะ
หืเราไปป้อนที่ไหนครับ
ป้อนที่อะไรนะที่ไปเราไปกินอะไรที่แบบป้าจะกินนะ
นู่นตัวเอาตัวนู้นกินหญ้าตัวนี้แหละ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อุ้ย
ทีเคอย่าเพิ่ง แม่จะถ่ายรูปให้พร้อมกัน
อุ้ย
อ่ะทีเคมาอีกต้นหนึ่ง ของทีเคน่ะเดี๋ยวกันทิชา
นิชาเข้าใกล้ๆอีก <laughs>
ไปพร้อมพีเคเลย อ่ะทิชาเข้ามาใกล้ๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็มันปากเลย
ไม่น่าเชื่อว่าทิชาจะกลัว
ไม่เคยมันครั้งแรกของเขา
มาเอาสองอัน <laughs> สองอัน พี่เคยไปเอาของทิชาหนึ่งทิชาไม่กล้าเอา
นี่ของหมู กระต่าย นี่หนูดูเฉยๆก็ได้ละนี่นกแก้ว
มันตาแดงนะ
อืมพวกหนูพวกกระต่ายพวกเนี้ยตามันจะเป็นอย่างเงี้ยลูก
น้ำไว้ทำอะไร ไม่กินน้ำตอนกินข้าว
น้ำไง ชาไปให้ให้ให้แพ้หน่อยปะ
แพ้กินนม แม่แพ้แพ้มันกินอันนี้แม่กอย
อ่ะยืนยืนสองคนนี้ยืน ยืนตรงหน้านี้ก่อนนี่นี่ตรงนี้ถ่ายกับหนูนี่ หันหน้ามาหาแม่สิลูก หันหน้ามาหาแม่
ชาหันมาหาแม่
แพะชอบกินนมแพะเล็ก โอ้ย โอ้ย
อันนี้อะไรเนี่ยดูสิ
เนี่ยมันให้อันนี้เหรอ
หืม
ป้า
แพะแคระ
แพะ นี่ไงสัญลักษณ์ที่เคมาดูนี่
อ่า
นี่ไงสัญลักษณ์นี่
แพะชอบกินอะไร
มีเหมือนกันไหมเออเอาให้ได้
ป้าแพะชอบกินอะไร
นู่นเลยเลยในแก้ว
แล้วก็ทำยังไงอะ
ไหนมันคืออะไร อ๋ออันนี้เหรอต้องเทเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มันมีที่เทเหรอ
เทกับพื้นเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
สวัสดีแก
อ๋อใช่ใช่เทกับพื้นเลยลูก
เทกับพื้นเลยลูก
ของพี่
ชาของน้องเป็นแก้วไงลูก
อันนั้นนกแก้วนู่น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 พี่เอาให้น้องหน่อย
นี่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 ดูที่แก้วมันมีสัญลักษณ์อยู่ เออนั่นแหละเหมือนกันเหมือนกับของพี่
หนูไม่เห็น นี่
เหมือนกันเออ มามาเทเลย
เห็น
นี่ไงนี่ไงเศษอาหารเนี่ย
มันให้แกะด้วยนะ
เออนี่ไงเศษอาหารที่คนอื่นเขาเอามาให้ไว้อ่ะเทเลยนะเออเดี๋ยวมันจะกินของมัน
โอ้ย
น้องก็เทห่างๆ ไม่เป็นไรน้อง
มันมีแกะด้วยนะ
น้องซิดเข้าไปเลยเออ
โอ้โหพี่จ้า อืม
เอา เอาอันนี้ไว้ตรงไหน
เอาไว้ในตะกร้าครับ
อ้าวแล้วเขาทิ้งเหรอ
ทิ้งได้ไง อ่าเดินไปดูเลยลูกปะ อันนั้นกรงอะไรครับ แกะอีกเหรอ
เราไม่มีอาหารให้เราไม่เป็นไร
โอ้ยหมด
ดูเฉยๆก็ได้
เราไปให้แพะหมดละ อ๋อนี่ม้าลายเล็ก
มาเหมือนหมู
นู่นม้าลายนู่นนู่นนู่น
นู่นหมู
ใช่นู่นม้าลายเห็นไหม
ม้าลาย
มีไหม
ไม่มี
เออไม่มีก็ไม่ต้องให้นี่มาให้หมู
อาปาแล้วก็เอานมให้นี่หมูหมูมันให้นม หมูให้นม
อุ้ยอันนั้นอะไร
โอ้ย
ผึ้งหรือแมลงวัน
โอ้ย
อุ้ยแมลงวันนี่
ไม่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
แมลงวันเยอะ
เยอะมาก
อืม อย่าให้แมงวันเกาะปากนะเอาทีเคไป
อ่าไปให้เจ้าหมูแล้ว
เอายื่นยื่นยื่นใส่ปากมันลูกเออ เอาให้ตัวอื่นสิอุ้ยดูน้องยังไม่กลัวเลย เออน้องไม่กลัวเลยอ่ะ
ไม่กลัวเลยค่ะ
พาดีเค
หมดหรือยังบอจะหมูแล้ว
ให้พาดีเคไปให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วค่ะ อืม
ไหน
ไปโอเค
มันมีหลายตัวที่เคยื่นไปเลยเดี๋ยวมันมัน
ยื่นเลยให้มันจูดเออ
เคอย่าปล่อย
แล้วถือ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 
ช่วยดีเคหน่อย
มันดึงแรงนะลูก
ค่อยๆถือลูก
ไม่กล้า
ไม่ได้ไม่ได้มันจะดึงขวดไปลูกไม่ต้องจุดกันฮะโอ้มันจะดึงอ่ะหันกอหันกอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีชา
หมดยัง
โอ้ไม่ให้ขวดหันกอ
อ่าทีน้องป้อนให้น้องทีชาป้อน
แม่บาบาไปไหน
โอเคไป มานี่
ไปลูกเขา
อ่ะนนเอาเอานมมาให้หมูก่อนลูก
ตัวอะไร
โอ้โห คาปิบาร่านี่ลูกคาปิบาร่า
เทชาทางนี้
มันไม่ใช่นี่ลูก
อันนี้มันนกกระจอกเทศดิ
เขาติดไพ่ผิดหรือเปล่า
อืมแต่ก่อนมันน่าจะมีป้าว่ามันน่าจะไม่รอด
มันโดนนกกระจอกเทศกินหมด
แม่ตัวลูกมันไม่มีไม่มี อันนี้คืออะไรของอะไร
ของค่ะ
ของนกอันนี้ของ กระต่ายและบิดปะไปหา
นู่นอะไรที่เคยได้ยินนก
ใช่ใช่ปะ
เมื่อได้ยินหนูตกใจหมด
<laughs>
อะไร ไม่แล้วแล้วเขาจะมารับยังไง
ยังไปเถอะไม่ต้องรีบ เนี่ยนก
โอ้ยตัวใหญ่ดู โอ้โหตัวใหญ่สิปะตัวใหญ่ขนาดนี้หนูไม่กล้าหรอก
นกนกเขาเรียกว่าอะไรนกอะไร
นก
นกอะไรทีเคทีชา
แก้ว
เฮ้ย
นกยุง
ใช่
หนูไม่กล้ามันตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ไม่มันมีนกตัวเล็กอันนี้มันตัวใหญ่เขาไม่ให้กินหรอกลูกมาเขามีอาหารอยู่ข้างในหน่อยปะ นี่กระต่ายนี่เอามาให้กระต่ายดีกว่า
อืมนี่
กระต่าย
นี่แครอทแครอทแครอท แครอท อุ้ยแค่สองตัวเอง
อืม
จะให้หมดก่อน
เคลียร์ให้หมดก่อน ใครเคลียร์ให้หมดทิชาเหรอ
ทำไมเคี้ยวหมดตัว
ให้น้อยๆตะกี้ดูดม
อ้าวตัวหนึ่งไปแย่งตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แย่งตัวค่ะ
อ้าวทิชาก็เอาป้อนสิลูก
กระต่ายหนูหนูกระต่ายหนูกล้าป้อน
ทำไมกระต่ายมันตัวเล็ก
ใช่หนูกล้า
อืม มันเคี้ยวอยู่ไหม
เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ ไปเลยไปเลย อร่อย ป๊าป๊าทำไมเคี้ยวทำไม
หา
ทำไมเคี้ยวต่อป๊าป๊าไข่มาให้เม็ดอันนี้นี่
อืม เออเขาน่าจะให้ผิดหรือเปล่า
เป็นของนกแก้วนะ ป๊าป๊านี่มันเป็นรูปนี่
หนอกได้
ป๊าป๊าดู ป๊าดู
ไม่ไป
อืม
ป๊าป๊า
อ๋อเออนี่ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
อ๋อไม่ใช่นกโอ้ดูมันนอนนอนตายปะน่ะ นี่มันอาบแดด
อาบแดดอาบแดด
นอนอาบแดดนี่มันเป็นนกอันนี้
ไก่ฟ้าลูก
ไก่ฟ้าไก่ฟ้า
แล้วทำไมเขาติดป้ายรถ
อ่าเขาติดเป็นรูปนกเขาติด
นกแก้ว
นี่มาโยนตรงนี้นี่นี่เห็นไหมที่เขาให้นี่ โยนเข้าไปเลยถึง
เดี๋ยวท้องฟันเดี๋ยวเดี๋ยวท้องฟันดูไม่ดูสิลูก
ถึง ถึง ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะออกมามามากินเองลูกมันจะมาแทะของมันเอง
ท้องฟันมาที่ห้องให้มาลูก
กอยกอยถ่ายหน่อย
อืม อ่า
อันนี้โอ้นี่ไงทีเคนกอยู่นี่ก็มีนี่ งูตัวนี้หลับสบายเลยอ่ะ
ให้ตรงนี้ก่อนก็ได้ลูก เฮ้มันมากินแล้วทีเคนี่นี่ตรงนี้นี่ลูกนี่มาเดินมาแล้ว
เดี๋ยวรถมาแล้วลูก
โยนไปเลยเดี๋ยวมันจิกมันเดี๋ยวมันจิกเอง
อืม
นี่เนี่ยมาให้นกด้วยนี่ นี่โยนข้างล่างสิลูกดีๆครับ
มามัม
ค่ะที่แกไปยืนใกล้ๆไปยืนใกล้ๆหน่อย
มัมมัม มัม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 
ใช่เอาปากเข้าไปใกล้ ค่ะที่แกไปยืนใกล้ๆป๊าป๊าก็จะถ่ายรูปให้ โอเค
ไปแล้วเนี่ย อยากไหม อันนั้นอันนู้นอันนู้น
อ่าว่า นี่เหมือนต่างประเทศอ่ะหนูเขาชอบทำแบบ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love.